ผืนแผ่นดินประเทศซูดานซึ่งกองกำลังเฉพาะกิจของไทยเตรียมจะเดินทางไปร่วมสนับสนุนการสร้างสันติภาพนับว่าเป็นพื้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาหรือประมาณ 5 เท่าของพื้นที่ประเทศไทย ผืนดินอันกว้างใหญ่ ส่งผลให้ผู้อาศัยมีความหลากหลายทั้งด้านวัฒนธรรมประเพณีและความเชื่อของชนพื้นเมืองอันมีมากกว่า 500 เผ่าพูดภาษาแตกต่างกันมากถึง 400 สำเนียงภาษา วัฒนธรรมที่มีอิทธิพลอย่างมากกับประเทศซูดานคือวัฒนธรรมอาหรับอันมีรากฐานณผืนแผ่นดินแถบนี้มาแต่โบราณ ภาษาอาหรับนั้นถือเป็นภาษาหลักและภาษาราชการ นอกจากนั้น ประธานาธิบดีโอมาฮาซัน อามาดันบาเชียประธานาธิบดีคนปัจจุบันของซูดานยังสืบเชื้อสายมาจากพวกอาหรับอีกด้วย อย่างไรก็ดีศาสนาวัฒนธรรมอื่นนอกเหนือจากอาหรับเช่นคริสตศาสนาและความเชื่อพื้นเมืองซึ่งมีพิธีกรรมประเพณีของตนเองแบ่งแยกตามชนเผ่านั้นสามารถพบเห็นได้บริเวณดินแดนตอนใต้และตะวันตกของประเทศ ด้วยลักษณะวัฒนธรรมแบบผสมผสานนี้ผนวกกับความแตกต่างด้านสิทธิการเข้าถึงอำนาจรัฐ รวมทั้งพื้นที่ทำการเกษตรและแหล่งน้ำของชนเผ่าเชื้อสายแอฟริกันกับชาวอาหรับเมืองหลวงซึ่งชิงชังกันมาช้านาน ปัญหาความขัดแย้งอันรุนแรงจึงก่อตัวและปะทุขึ้นจนถึงจุดวิกฤตในเขตพื้นที่ดาฟู ดินแดนกว้างใหญ่ทางทิศตะวันตกของประเทศซูดานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2547 เมื่อกลุ่มต่อต้านรัฐบาลออกมาเคลื่อนไหวด้วยกองกำลังติดอาวุธเพื่อเรียกร้องความเหลื่อมล้ำอันกลายเป็นอคติทางชาติพันธุ์นี้